มีร้านผัดไทยมาเปิดใหม่ในเมืองพิษณุโลกผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสไตล์แบบสุโขทัยเลยสไตล์ร้านก็ยังเป็นแบบทรงไทยด้วยทุกคนที่ร้านนี้เลยผัดไทยตั้งอยู่เส้นสี่แยกประชาอุทิศขี่มาทางคูเมืองร้านอยู่หัวโค้งพอดีทุกคนดูราคาก็ดีมีเมนูให้เลือกหลากหลายอยู่นะวันนี้ก็สั่งมาหลากหลายสไตล์เริ่มต้นกันที่นี่เลยทุกคนผัดไทยผัดไทยกุ้งสดนะจะเป็นสูตรโบราณจากสุโขทัยเลยชาติอร่อยเลยทุกคนส่วนเมนูนี้จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแนะนำมากเขาจะปรุงมาให้เราแล้วนะทุกคนแนะนำให้ชิมก่อนปรุงที่ทางร้านปรุงมาให้ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดทุกคนที่ร้านยังมีเมนูส้มตำด้วยนะ
เป็น แถม ตั้ง ทิศ นี่ วัน เป็น รสชาติ คน มาก รสชาติ นี่
อย่างที่ป๊อปสั่งมาก็จะเป็นตำข้าวโพดของทานเล่นที่ร้านก็มีที่ป๊อปกำลังกินอยู่จะเป็นเกี๊ยวทอดไส้หมูชิ้นปิ้งก็อร่อยทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากส่วนจานนี้สายแซ่บต้องชอบจะเป็นผัดกะเพรากากหมูจากสีสันก็รู้เลยจ้าว่าจัดจ้านแน่นอนกากหมูกรอบๆกินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันเวอร์จบด้วยของหวานอันนี้จะเป็นบัวลอยเผือกหอมกะทิหวานนัวๆอร่อยเลยมาชาวพิโลกมาลองแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
เมนู อัน ลูก มาก ดู กะเพรา ปิด หอบ มา